และต่อไปนะครับขบวนพาเหรดนะครับก็จะเริ่มเคลื่อนขบวนออกโดยผ่านหน้าท่านประธานอีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มจากทิศตะวันตกนะครับเคลื่อนออกมาทางทิศตะวันออกนะครับ
ไม่ได้เบิ่งเนี่ย
มันที่ว่าเดินนะ
นะครับเดินผ่านท่านประธานออกอีกครั้งหนึ่งนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านประธานและท่าน คณะท่านผู้บริหารได้ยืนรับนักกีฬาอีกครั้งหนึ่งขอกราบเรียนเชิญครับ เพื่อ เราจะได้ภาพหลายๆมุมนะครับหลายๆมุมแล้วก็ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับ นักกีฬาพาเหรดนะครับของแต่ละโรงเรียนซึ่งได้ฝึกซ้อมในการเดินออกจากสนามผ่านหน้าประธานนะครับ